ครับแล้ววันนี้ทีมข่าว T-Sport จะพาไปติดตามมุมมองความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่มีต่อกีฬามวยไทย ศิลปะสุดภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศครับ
เป็นระยะเวลาหนึ่งที่มวยไทย ศิลปะการป้องกันตัวสุดภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ ได้กลายมาเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติทั้งหญิงและชาย ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ จนส่งผลให้ค่ายมวยกำเนิดมากขึ้น และในแต่ละค่ายนั้นก็จะมีชาวต่างชาติไปฝึกซ้อมมวยไทยกับครูมวยกันอย่างมากมาย จนมีชาวต่างชาติหลายรายที่ให้ความสนใจและฝึกมวยอย่างจริงจัง จนสามารถขึ้นเวทีชกกับชาวไทยที่เป็นเจ้าของศิลปะการป้องกันตัวมวยไทยได้อย่างไม่ขัดเขิน
Uh, we in general like sports, uh, but here, if you are in Thailand, you don't have to lose this. So it's really tied to the culture of the people. We like this contact war sports, and of course, it was a nice chance to come here today. So this is the reason because we came here.
ด้วยความที่มวยไทยได้กลายเป็นค่านิยมของชาวต่างชาติ ว่าถ้ามาเมืองไทยแล้วไม่ได้มาลองชมการชกสดๆที่เวทีมวยราชดำเนินหรือลุมพินี ก็ไม่ต่างกับการมาไม่ถึงเมืองไทยจริงๆ ซึ่งนั่นก็คือผลพวงที่จะสามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้อีกมาก
Okay, we tourists, uh, we were in Thailand. We love that place and uh, we decided to come here because uh, we love Muay Thai, because we like uh, martial arts. Mm-hmm. So that's why we're here and we're enjoying with, uh, I don't know, we all the people, you know, when you are coming to Thailand, Muay Thai is, you know, it's the most important martial arts. So it was uh, something that you have to do when you are in Thailand. That's it.
My opinion of Thai boxing. Well, my opinion of Thai boxing here at Rajadamnern is that I'm very impressed by the level of the fighters. What you get is really world class. So I, um, I really recommend getting a ringside ticket here at uh, Rajadamnern to anyone interested in this sport. Fighting I've ever seen anywhere. So I, I'm very impressed by the level of the fighters here. I, uh, I have done a bit of Thai boxing, and uh, but I'm nowhere near the level of these fighters.
So how was it?
It's good. It's good.
อีกสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งคือการที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จะมาสัมผัสกับมวยไทยอย่างที่ตั้งใจแล้ว ยังได้ซึมซับกับความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นอัธยาศัย ความเป็นมิตรไมตรี และวัฒนธรรมรอบกายติดตัวกลับไปด้วย กีฬามวยไทยจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่นักท่องเที่ยวจะต้องให้ความสนใจ และมองว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวที่สง่างาม เพราะมวยไทยเป็นมากกว่าการเตะและต่อยหรือออกอาวุธเท่านั้น แต่ยังมีการใช้ท่าทางที่สวยงามในตัวเอง และเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วนของร่างกาย และอีกหลายเหตุผลจากมุมมองของชาวต่างชาติหลายคน ที่เชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านี้ และก็เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่จะช่วยแนะนำและหาช่องทางในการถ่ายทอดศิลปะการป้องกันตัวของไทยชนิดนี้ ให้ได้รับความนิยมเช่นนี้ต่อไปอีกนานเท่านาน ชวลิต อินทรคำถ่ายภาพ วรพจน์ อินเหลาและทีมข่าวทีสปอร์ต รายงาน